Hey Siri, turn on AC living room.
Okay, the thermostat is on.
Hey Siri, turn off AC living room.
Okay, the thermostat is off.
สวัสดีครับ วันนี้ Life in 3000 นะครับ จะมาเอาใจสาวก Apple อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Aqara P3 นะครับ ตัวนี้เป็น gateway ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรีโมทสำหรับแอร์ได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นรีโมทให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ตามนะครับ ที่ใช้รีโมทหรือว่าอินฟราเรดในการสั่งงานได้นะครับ เขาจะลอกเลียนแบบรีโมทตัวนั้นนะครับ เช่นรีโมททีวีรีโมทแอร์รีโมทพัดลม เป็นต้นนะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึง Aqara P3 นะครับ วันนี้นะครับใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ ผมก็มีความตั้งใจที่จะมาแจกของให้ท่านผู้ชมนะครับ 2 ตัวนี้นะครับจะเป็น hub นะครับของ Tuya หรือว่า Smart Life นะครับ โดย 2 ตัวนี้นะครับจะเป็นที่จะต้องใส่สายแลนนะครับ กติกาในการแจกนะครับ2รางวัลนี้นะครับ ก็คือเพียงแต่ท่านผู้ชมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เรามาเข้าเรื่อง Aqara P3 นะครับ ผมได้ซื้อมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตอนแรกผมซื้อมาเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Aqara App หรือว่า Mi Home App นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของทั้ง 2 ตัวนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ท่านผู้ชมซื้อผิดแบบผมตอนแรกนะครับ ตัวที่ใช้ไม่ได้นะครับ กล่องจะมีแถบสีทองแบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่ใช้ได้กับประเทศไทยนะครับ จะมี Aqara เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ และมีคำว่า Apple Home Kit นะครับ เมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับของตัวที่ใช้ไม่ได้ แล้วก็จะมีเครื่องแบบนี้นะครับ แต่รอบข้างของเขานะครับจะไม่มีโลโก้หรือว่า QR code สำหรับ Homekit เลยนะครับ ผมซื้อพร้อมกับตัววัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้นะครับลักษณะก็จะเหมือนกับตัวที่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่า เขาจะมีรหัส QR code สำหรับแอดหรือว่าเพิ่มเข้าไปในระบบ Homekit นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันกับตัวที่ใช้ไม่ได้ตัวนี้เลยนะครับ ลักษณะของเครื่องนะครับจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้น QR code ของตัวที่ใช้ได้จะมี QR code สำหรับเพิ่มใน Homekit นะครับ ตัววัดอุณหภูมินะครับจะมีแถบสีฟ้าแบบนี้มานะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องดึงออกมานะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่ได้ทำงานนะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี QR code สำหรับ Add Homekit นะครับ ปลั๊กไฟของเขานะครับจะเป็นปลั๊กจีนนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องหาอะแดปเตอร์มาใส่นะครับ ส่วนด้านหน้านี้นะครับจะเป็นปลั๊กจีนเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเสียบปลั๊กไฟฟ้าลงไปนะครับ เขาก็จะสามารถวัด การกินกำลังไฟของเครื่องไฟฟ้านั้นๆ ที่เราเสียบลงไปนะครับ เช่นพัดลมหรือว่าแอร์ก็ได้นะครับ ที่มีปลั๊กสามารถเสียบได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดตั้งกันนะครับ ให้เราทำการเสียบเข้าไปที่ปลั๊กเลยนะครับ Aqara P3 ตัวนี้นะครับ ผมเคยใช้งานไปแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะติดตั้งครั้งใหม่นะครับ เราต้องกดปุ่มรีเซ็ตนะครับ ให้เรากดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้ 10 วินาทีจนกว่าจะมีเสียงขึ้นมานะครับ
网络重置成功。
เมื่อมีเสียงแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ารีเซ็ตสำเร็จพร้อมที่จะมีการติดตั้งแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะบอกก่อนว่าเขาใช้งานร่วมกับแอป Aqara เท่านั้นนะครับ มี Home App ใช้ไม่ได้นะครับ ให้เปิดแอป Aqara ขึ้นมานะครับ เมื่อสัญญาณไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ให้เรากดบวกนะครับ ไปที่ gateway ตรงนี้นะครับ และให้เราเลือก Air Conditioning Controller P3 นะครับ ห้ามไปเลือกตัวอื่นนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้หรือว่าตัวนี้นะครับ จะไม่ได้นะครับ ให้เราเลือกที่ลงท้ายด้วย P3 เครื่องก็จะถามว่าเราจะ add เข้าไปใน Homekit ผมมีตั้งชื่อไว้ 2 ตัว ผมก็จะเลือกเป็น Zelda Home นะครับ ผมก็กด next ตรงนี้นะครับ ก็มีไฟสีเหลืองกระพริบแบบนี้ Yellow Light Blinking นะครับ กดติ๊กลงไปแล้วกด next ตรงนี้นะครับ เขาจะเชื่อม Wi-Fi บ้านของเรานะครับ ก็กดติ๊ก กด next ตอนนี้ให้เราไปสแกน QR code ของ Homekit นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงกล่องก็มีนะครับ ให้เราทำการสแกนนะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้ให้เรา add to home นะครับ
网络连接中，请稍后。
เสียงก็ขึ้นมาเป็นภาษาจีนนะครับ และไฟก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ
账户绑定成功，你可以开始使用了。
ตอนนี้เครื่องก็ให้เราเลือกว่าเราจะเอาไว้ที่ห้องไหนนะครับ ผมก็จะเอาไว้ที่ Studio Room นะครับ กด Continue เราสามารถตั้งชื่อได้ ผมก็จะตั้งชื่อใหม่เป็น Aqara P3 กด Continue Aqara P3 ตัวนี้นะครับ สามารถทำงานร่วมกับระบบความปลอดภัย และก็ sensor ความชื้นได้นะครับ ตรงนี้ให้เรากด Continue ไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น Automation นะครับ เราสามารถ On Off ได้ ตรงนี้เรายังไม่ใช้นะครับ กด Continue ตรงนี้ให้เรา View in Home ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไปดูใน Home Kit นะครับ ว่ามีหรือไม่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น Aqara P3 แบบนี้นะครับ เราก็กดตรง X ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับแต่ว่าหน้า Home Kit นี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการสั่งงานนะครับ ให้เราแตะที่ไอคอนตัว Aqara P3 นะครับ เราก็จะสามารถสั่งงานปรับอุณหภูมิ แล้วก็เปิดปิดแอร์ได้นะครับ และถ้าเกิดเราเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีเป็น Home เวลาเราอยู่บ้านนะครับ เช่นเวลากลางคืนนะครับ ก็ให้เปิดความปลอดภัยนะครับ Away นะครับ ก็คือเวลาเราออกนอกบ้านไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีโจรบุกเข้ามานะครับ และจับความเคลื่อนไหวร่วมกับ motion sensor ได้นะครับ เขาก็จะส่งสัญญาณมา Night นี่ก็เวลาไว้ตั้งกลางคืนเช่นกันนะครับ ตรงนี้คือ off นะครับ ก็คือปิดการทำงานระบบความปลอดภัยในบ้านของเรานะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่าเป็นชื่อ Aqara P3 อยู่ที่ห้องสตูดิโอมี Accessory อยู่ 3 ตัวที่ห้องนี้นะครับ วัดความชื้นนะครับ วัดอุณหภูมิ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับ สามารถเพิ่ม automation ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Add Automation ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่แอป Aqara เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรามาที่หน้านี้แล้วเขาทำการ binding เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะตั้งชื่อว่า Air Conditioning Controller P3 อันนี้จะอยู่ในแอป Aqara นะครับ แล้วก็ Location อยู่ที่ Living Room ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Studio นะครับ แล้วก็รูปไอคอนนะครับ ก็จะเป็น Air Conditioner แล้วก็ติ๊กไป กด Done นะครับ ถ้าเกิดตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดติ๊กเข้าไปนะครับ ตรงแท็บนี้นะครับ จะเพิ่มอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้รีโมทต่างๆได้นะครับ เช่นทีวี วิทยุพัดลมเป็นต้นนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่แท็บนี้ก่อนนะครับ Air Conditioner เราสามารถเปิดปิดแอร์ได้นะครับ ที่แอป Aqara แล้วก็กดเปิดไปนะครับ ตอนนี้แอร์ก็ติดแล้วนะครับ แต่จะไม่มีเสียงปี๊บนะครับ ตรงนี้เราปรับอุณหภูมิได้นะครับ บวกลบ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่วัดไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดเราเอาเครื่องไฟฟ้านะครับ เอาปลั๊กมาเสียบที่ Aqara P3 นะครับ จะสามารถอ่านค่าการกินค่าพลังงานไฟฟ้าได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีบอกเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นรายเดือนเป็นรายปีนะครับ โดยตัว Aqara P3 นะครับ จะรับได้มากสุดถึง 4,000 วัตต์นะครับ ที่ด้านล่างนะครับก็มีโหมด Fast Cooling นะครับ แล้วก็มี Sleep Mode นะครับ แล้วก็มีเป็น Cooling เป็น Heating เป็น Auto ก่อนจากกันไปนะครับ เราจะมาดูข้อดีของเครื่อง Aqara P3 ตัวนี้ก่อนนะครับ อันดับที่ 1 เลยนะครับ เขาสามารถเป็น gateway ได้ทำให้เราสามารถเพิ่ม Child Device ได้ เช่น ตัววัดอุณหภูมิ ตัววัดระดับน้ำ ตัววัดการสั่นสะเทือนนะครับ พวกนี้จะเป็น Child Device ผ่านการควบคุมของตัวนี้นะครับ โดยสัญญาณ zigbee นะครับ ที่2นะครับ เขาสามารถเป็น Security หรือว่าความปลอดภัยให้บ้านของเราได้ ทำงานเหมือนกับ Aqara M1S นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ เขาสามารถเป็นรีโมทได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ที่ใช้รีโมท เมื่อเอามา sync กับตัว Aqara P3 แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้ทั้งหมดนะครับ คราวนี้มาดูข้อเสียนะครับ ผมก็คิดว่ามีแค่ข้อเดียวนะครับ ก็คือปลั๊กเป็นปลั๊กจีนนะครับ ทั้งตัวที่เราเสียบเอาไว้วัดค่าไฟนะครับ แล้วก็ตัวของเขาเองที่เป็นปลั๊กจีน เราจำเป็นที่จะต้องหาอะแดปเตอร์มาใส่แบบนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ขอ Merry Christmas ให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ